ปีศาจปรสิต สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการเสพย์หนังเหมือนเดิมเลยสำหรับวันนี้เราอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับกับภาพยนตร์เกาหลีเปิดตัวเรื่องปีศาจปรสิตนี่ข้างหลังผมเลยบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมดู teaser แล้วว่าอยากออกมาดูมากๆเลยแล้วก็ได้เกียรติมาดูรอบสื่อนะครับก็เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันตัวหนังเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปคุยกันทีหลังตามผมมาเลย
หญิงพรหมจรรย์แห่งเมืองนาซาเรต ได้มอบหัวใจของเธอให้แก่ปีศาจ และได้อธิษฐาน จงสิโรราบต่ออำนาจของพระองค์และตอบมา จงเผยตัวตนของเจ้ามา
ตายคือ จุดเริ่มต้น
หัวใจที่โซมีปลูกถ่าย ได้มาจากไหนครับ เมื่อตะวันขึ้น3 ครั้งหลังจากโซมีตาย
ไม่นะ
ปีศาจจะถือกำเนิด
แกได้หัวใจโซมีมาจากไหนแกทำอะไรลงไปบอกฉันมา
คืนแรกมันเกาะกิน คืนสองมันกัดกลืน คืนสามมันคืนชีพ
จงไปซะไปจากลูกสาวฉันซะจงไปซะ
เมื่อถึงเวลา มันจะฟื้นคืนจากความตายภายใน3 วัน
ปีศาจปรสิต 6 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการเสพย์หนังเหมือนเดิมสำหรับรอบสื่อที่เพื่อนๆได้ดูไปหรือว่าตัวอย่างหนังเรื่องปีศาจปรสิตนะครับพวกเราได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเป็นหนังผีเกาหลีที่เรียกว่าไงอะเรียกว่าสนุกมากๆตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบผมติดตามเหตุการณ์แล้วก็ลุ้นระทึกไปกับหนังเรื่องนี้มากๆนะครับและที่สำคัญก็คือมันมีการไล่ผีแบบ The Exorcist ก็คือแบบมีอุปกรณ์มีน้ำมนต์มีศาสตร์มีบาทหลวงซึ่งเป็นอะไรที่ตัวผมเองเนี่ยชอบมากๆจะบอกว่ายังไงดีผมจะไม่ spoil แล้วกันเอาเป็นว่าเมื่อประมาณหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยมีปีศาจที่ตรงข้ามกับพระเยซูก็คือเหมือนกับปีศาจตัวเนี้ยเหมือนกับพอตายไปแล้วเนี่ย3 วันอาจจะฟื้นคืนชีพได้มีเหมือนกับแม่มดคนหนึ่งทำบูชาลูกสาวตัวเองเพื่อให้ได้พลังอิทธิพลหรือว่าวิเศษจากปีศาจตัวเนี้ยมาเพื่อแก้แค้นอะไรสักอย่างหนึ่งทีเนี้ยมันดันไปเกิดเหตุการณ์กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่พ่อเขาเป็นหมอแล้วก็ดัน ลูกเขาป่วยต้องใช้หัวใจเพื่อให้ตัวลูกเขาเองเนี่ยมีดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ประจวบเหมาะกับตรงที่ตัวเด็กที่ถูกบูชายัญเป็นปีศาจที่มีหัวใจเป็นปีศาจแล้วอะเหมือนกับเกิดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละพ่อเนี่ยได้เอาหัวใจของดวงเนี้ยดวงที่เป็นปีศาจเนี่ยมาใส่ในลูกทีเนี้ยเหตุการณ์มันก็พัลวันตุงนังเลยก็คือวันแรกตามนิยายที่เขาเล่าในหนังเลยก็คือวันแรกเนี่ยปีศาจมันจะแค่ลืมตาวันที่2มันจะเริ่มกัดกลืนวิญญาณหรือว่าแบบเริ่มทำสิ่งไม่ดีวันที่3เนี่ยจะเริ่มออกไปแบบทำให้คนอื่นตายในเรื่องมันก็จะบอกประมาณว่ามันมีวิธีแก้อยู่ก็คือต้องมีไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil เพื่อนๆจะไม่ได้ไปดูกันผมอยากให้เพื่อนๆนะครับตัดสินใจเข้าไปดูเรื่องนี้เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็มี mood ไอเดียกับภาพที่มันสวยมากๆเนื้อเรื่องเข้าใจง่ายดูแล้วทิ้งสมองได้แล้วสนุก enjoy แล้วก็หลอนระทึกมากๆผมบอกได้เลยออกมานี่คือแบบทำผมยังพูดกับน้องที่ไปดูด้วยกันเลยว่าแบบเอ้ยเขาทำได้ดีมากเลยนะกับเรื่องนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันแบบมีเหตุและผลเหมาะเจาะเป๊ะแบบโอเคมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้ก็คือปีศาจปรสิต 6 กุมภาพันธ์นี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับพวกเราเสพหนังเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับก็วันนี้มีประมาณเท่านี้สวัสดีครับ